สวัสดีครับ พาชมมาบรรยากาศเลิกงานนะครับผมตอนค่ำ วันนี้ล้อเลนโซ่มาส่งเต็มเลยครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เหนื่อยมากๆเลยครับผม ข้างนอกก็ฝนตกครับผม ตอนนี้ก็ปิดร้านแล้ว ล้อเลนโซ่ นี่เป็นคอสเมกนะครับผม อันนั้นเป็นล้อ B Sport ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นห้องนะครับ นี่ก็ยูทูบเบอร์นะครับผม ขึ้นห้องแล้วครับ เดี๋ยวจะพาชมล้อ นี่ก็เป็นเลนโซ่เลยครับเลนโซ่เต็มเลย นี่เป็นล้อ B Sport นะครับผม อันนี้เป็นล้อ M T K เอ้าทำไมกล้องมันไม่โฟกัส
มาค่ะแปลงให้เดียวขายก็ได้
โอเค น่ารักมากเลย จุ๊บจุ๊บ
ซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากฝากพี่พลอยซื้อน้ำเต้าหู้มาเลยซื้อมาฝาก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ฝากป้าแบบ
นี่ก็ผมจะไปแจกน้อง
ไม่ ไม่ก็ได้ ขายนี้วะเข้าตู้เย็นเหรอ
ฮะ ฮัลโหล
แก ไม่ได้ไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นเหรอ
อันนี้ก็สมาชิกนะครับผม
หมด
สมาชิกกำลังเลิกงานนะครับ
ดูดิพี่กินหมด มันให้เส้นหน่อยเดียวแต่น้ำเนี่ย
น้ำให้น้ำ
นี่เป็นล้อเทพล้อเทพ
พี่ไม่ พี่พลอยสลับวันหยุดพี่ไมค์กับพี่โก้นะพี่กับพี่โก้จะไปทำธุระวันที่ยี่สิบแปด
ฮะ
ให้พี่ไมค์ไปหยุดยี่สิบเก้าพี่โก้หยุดยี่สิบแปดแทน
จ้า
นะจ๊ะสลับกันหนึ่งวันนะ
จ้าจ้า
ขอก่อน
จ้า
อาจจะหยุดวันพระพี่ก็จะให้สลับอีก
เอาเลยจ้า
พี่ก็ต้องพี่
แต่วันพระนะจริงๆแล้วต้องให้พี่หยุดวันพระนะ
ไม่ จะหยุดวันพระ พี่จะได้สลับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องไม่บ่าวลาวนะครับผม วันนี้เดี๋ยว ตั้งผู้มากประสบการณ์ประสบการณ์ห้าปีนะครับผม อ้าวกำลังใส่ยางแล้วนะครับ <laughs> เออ เออเตอ ดูครับลีลาครับ มา
แข็งพี่น้องมันแข็ง
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
ใส่ตรงจุ๊บใส่ตรงจุ๊บ จุดเหลืองตรงจุ๊บ up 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 โอเค good very good เรียบร้อยครับผม
Very good.
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย